สวัสดีครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน ถนนแพร่กษานะครับผม บรรยากาศในวันที่ 29 นะครับผม ช่วงนี้ก็ ปีใหม่ก็ กำลังคลืบคลานเข้ามาถึงแล้วนะครับผม บางคนก็กลับไปยังต่างจังหวัดนะครับผม บางคนก็ยังอยู่ในกทม.ทำงาน ยังไม่ได้กลับบ้านนะ แล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางนะครับผมเข้าใน ซอยข้างหน้านะครับผมในบางปูใหม่ เดี๋ยวเราจะเข้าซอยลัดพิเศษนะครับผม บรรยากาศที่เราจะไป ยังซอย เปาโลนะครับ เป็นทริปแนะนำ การเดินทางซอยลัด ที่ไม่ต้องวิ่งถนนใหญ่ แต่สามารถ ลัดเลาะ ไปถึงได้นะครับผม แต่ย้ำนะครับต้องเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผม ถ้ารถยนต์ เข้าไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นเส้นทาง จักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะเลาะเข้าไปหลังนะครับผมเนี่ยโรงเรียนแพร่กษา จงศิลป์นะครับนี่ หลังจากไม่ได้มา น่าจะเป็นปีนะครับผมซอยนี้ หลังจากแต่ก่อนวิ่งวิน ก็เป็นซอยที่วิ่งเข้าออกประจำนะครับแต่ก่อน เป็นซอยโรงงานนะครับผมเป็น โกดังเก็บของ นะ แต่เราจะเลี้ยวเข้าเนี่ยครับผมเข้าตรงเลย ลัดเลาะ นี่ฮะ เป็นทางมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ฮะ ทางเลียบคลองนะครับผม เราจะออกไปฝั่งนี้นะครับ สายตกปลาเนี่ยสามารถออกมา ตกปลาแถวๆนี้ได้เลยนะฮะนี่ สำหรับคนที่ขับรถไม่แข็งก็ต้องระมัดระวังนะครับผมเพราะว่า อาจจะเป๋ลงคลองได้นะครับผมเพราะเคยมีเคสอยู่ ขับไม่แข็งนะครับผม เจอถนนแบบนี้เจอเลียบคลองก็เป๋นะครับ นี่ฮะ เป็น ดูดน้ำเข้าเกษตรนะครับ โรงเรียนเงียบเลยนะครับผมเป็นซอยโรงเรียน ก็เป็นซอยลัดเลาะนะครับผม ที่ สามารถทะลุไปได้หลายที่นะฮะ ในชุมชนริมคลองนะครับ โอ้โหมะม่วงออกดอกเต็มเลยนะครับ โอ้ปีนี้น่าจะม่วงออกดอกออกเยอะนะ นี่ แต่ก่อนวิ่งมา ทุกวันนะครับเส้นนี้ น่าจะ2 ปีแล้วไม่ได้มา ก็เลยมาแนะนำเส้นทางนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่รู้เส้นทางลัดนะครับผมที่จะไปอีกซอยหนึ่ง ซึ่งสามารถลัดได้จริงนะครับผม ถ้าเราวิ่งถนนใหญ่เนี่ยเวลาช่วงเย็นเนี่ยรถจะติด เราก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะครับผมที่จะ ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฮะมอเตอร์ไซค์ก็ยังวิ่งอยู่นะครับผมมีวิ่งอยู่ประปราย ไลน์แมนก็ยังมีนะครับ ส่วนวิ่งเส้นนี้ก็เข้าไปยังซอย จัดสรรนะครับนี่ซอยจัดสรรเข้าเส้นนี้ แต่เราจะไม่เข้านะเราจะไป ออก เปาโลนะครับ นี่ตายังตกปลานะครับผม นี่สายฟิชชิ่งนะฮะ ตกไปยืนกลุ่มไปนะครับ <laughs> ไม่รู้จะกินหรือเปล่า <laughs> นี่ฮะบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหน้าครับว่าทะลุไปถึงไหนนะครับ ยาวๆครับ let's go.